สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับนสพนิติรัฐออนไลน์ทีมงานจงคซอยผมออสพลีครับครับตอนนี้ผมก็อยู่ระหว่างภายในซอยจรัญเก้าสิบสี่นะครับซึ่งเกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชนนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปอยู่ดูภายในสถานที่เกิดเหตุนะครับว่าเบื้องต้น ได้รับความเสียหายหรือกระทบอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวตามไปดูพร้อมกันครับ
วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบห้า นาที เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.บางพลัดได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้ภายในซอยจรัญสนิทวงศ์ เก้าสิบสี่ ชุมชนวัดฉัตรแก้ว จงกลณี แขวงบางอ้อ เขตบางพลัด กรุงเทพมหานคร จึงเดินทางไปยังสถานที่เกิดเหตุพร้อมพันตำรวจเอกปริญญาเหลืองอุทัย ที่เกิดเหตุเป็นบ้านเลขที่ ยี่สิบแปดทับสี่สิบ ซึ่งเป็นบ้านครึ่งตึกครึ่งไม้สองชั้นปลูกติดกันแสงเพลิงลุกไหม้มาจากชั้นสองลุกลามอย่างรวดเร็วทำให้ผลกระทบไฟลุกลามไปยังบ้านข้างเคียงชายคาบ้านเลขที่ ยี่สิบแปดทับสอง และ ยี่สิบแปดทับสิบสาม นักผจญเพลิงมูลนิธิหน่วยกู้ชีพกู้ภัยต่างฝ่ายช่วยกันระดมฉีดน้ำ ทุกหน่วยงานลงพื้นที่ตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุ ในขณะแสงเพลิงลุกไหม้ในขณะนั้นเจ้าของไม่อยู่บ้านไปขายของเบื้องต้นยังไม่สามารถระบุความเสียหายในครั้งนี้ได้ต้องรอเจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบและใช้เวลาดับไฟประมาณ ยี่สิบ นาที อย่างไรก็ตามทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะทำการตรวจสอบสาเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้ต่อไป ออสพันลีรายงาน
ครับช่วงนี้ก็หมดเวลาลงนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับว่าผมจะไปลงพื้นที่ที่ไหนนะครับแล้วก็นำข้อมูลข่าวสารอะไรมาฝากพี่ๆน้องเพื่อนๆครับช่วงนี้ก็สวัสดีครับ